นี่ฮะ นี่นะ ดูสภาพ คือการใช้งานนะครับ ใช้งานแล้วก็ตามอายุการใช้งานครับ ใช้งานเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเขียวๆ เพราะว่าอาจจะเกิดความชื้นความอะไรนะฮะ ส่งมาทำที่เราได้นะ อันนี้ของเทนเนอร์นะ ดูครับ สภาพมาอย่างนี้เลย เป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วเนี่ยออกมาเป็นอย่างนี้เลย ดูเนื้อผิว เราปล่อยไว้นาน มันก็จะกินลึกเข้าไปในผิวอย่างบางอันเห็นเป็นอย่างนี้ เนี่ย เงาจริงนะ แต่ว่าบางผิวนี่ก็นี่กำลังขัดออก พอเราปล่อยนานๆปุ๊บ มันกินเข้าไปข้างในครับ ทุกคน พอมันกินเข้าไปข้างในเสร็จแล้วมันก็มันก็จะไม่สวยครับ ผิวไม่เรียบ ถ้าเราเห็นสภาพอาการแบบนี้ปั๊บ อาการแบบนี้ปั๊บรีบมาเลยครับ รีบทำนะ ส่งมาได้นะครับ ที่ ที่ผมนะครับ พี่ Dog Esarn Drumline นะครับ ส่งมาได้ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพี่ด็อกด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกช่องทางเลยทั้ง Facebook อ่า YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ ก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยครับ พี่ Dog Esarn Drumline นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ